กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่ แปด จัดกิจกรรมจิตอาสาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ กองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่แปด นะคะ นำกำลังพลจิตอาสาของหน่วย ร่วมกับส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็ประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ค่ะ จัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการทำความดีด้วยหัวใจ ที่วัดแจ้งสว่างนอก ตำบลโนนสะอาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ประมาณ สามร้อย คนค่ะ
โดยประชาชนทุกหมู่เหล่าค่ะต่างร่วมใจกันจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน กองทัพบก โดยกรมทหารราบที่ แปด และหน่วยรอง ในฐานะหน่วยงานความมั่นคง ที่มีภารกิจสำคัญสูงสุดก็คือ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ จึงพร้อมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาค่ะ